แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Lincoln Town ปี สองพันยี่สิบห้า ที่แปลเป็นภาษาไทยอย่างมืออาชีพ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR Auto Lincoln Town ปี สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาอย่างกล้าหาญของความหรูหราแบบอเมริกันแท้ ที่ผสมผสานรูปลักษณ์คลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยอย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยแต่คงไว้ซึ่งความคลาสสิก รถยนต์เจเนอเรชันใหม่คันนี้คือสัญลักษณ์แห่งความมีระดับ ความสะดวกสบายและความหรูหราอย่างแท้จริงลินคอล์นได้ย้อนคืนสู่รากฐานของตนพร้อมนิยามใหม่ว่า รถซีดานหรู ควรเป็นอย่างไรในยุคปัจจุบัน เพียงแรกเห็นลินคอล์นทาวน์ปี สองพันยี่สิบห้า ก็สะกดทุกสายตาตัวถังที่ได้รับการออกแบบอย่างมีมิติ เคลือบด้วยสีเมทัลลิกเงางามด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่สะท้อนถึงพลังและความสง่างาม ไฟหน้าเลดทรงล้ำสมัยมาพร้อมลายไฟที่ลากโค้งรอบขอบ เพิ่มความโดดเด่นไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เส้นสายของตัวรถเรียวยาวต่อเนื่องตลอดคัน ช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยวและประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ภายใต้ฝากระโปรงลินคอล์นทาวน์ใหม่มาพร้อมการขับขี่ที่ทั้งนุ่มนวลและทรงพลัง ขุมพลังไฮบริดมาตรฐานที่ให้สมดุลระหว่างแรงขับเคลื่อนกับความประหยัดเชื้อเพลิง สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงยิ่งขึ้น ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo ที่ให้พลังอย่างราบรื่นพร้อมห้องโดยสารที่เงียบสนิทระบบกันสะเทือนแบบแปรผันการควบคุมแชสซีขั้นสูงและพวงมาลัยที่แม่นยำทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและหรูหรา เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบและความประณีตลินคอล์นทาวน์ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือเลานอส่วนตัวเคลื่อนที่ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพิเศษ เบาะหนังแท้เกรดพรีเมียมพร้อมด้วยลายไม้และอลูมิเนียมขัดเงาที่ลงรายละเอียดอย่างพิถีพิถัน แสงไฟ Ambient Lighting ที่ปรับสีและความสว่างได้ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายตลอดการเดินทาง เบาะหน้าหลังมาพร้อมฟังก์ชันอุ่น เย็นและนวดผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง เบาะเอนได้และคอนโซลกลางที่ควบคุมระบบปรับอากาศ ระบบความบันเทิงและแท่นชาร์จไร้สาย เทคโนโลยีในรถถูกรวมไว้อย่างชาญฉลาด หน้าจอดิจิทัลแบบพาโนรามายาวตลอดแนวคอนโซล แสดงผลทั้งข้อมูลผู้ขับและระบบอินโฟเทนเมนต์ อินเทอร์เฟซใหม่ของลินคอล์นใช้งานง่ายรองรับคำสั่งเสียงการควบคุมด้วยท่าทางและอัปเดตผ่านออนไลน์ระบบเสียงรีเวลระดับพรีเมียมให้คุณภาพเสียงดุจสตูดิโอครอบคลุมทั้งคัน รองรับ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อไร้สายและระบบนำทางผ่านคลาวด์ ด้านความปลอดภัย Lincoln Companion Pilot สามร้อยหกสิบ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับล้ำยุค เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถหน้า ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบป้องกันการชนที่ทางแยกพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติบนทางหลวง โดยใช้ลิด้าและแผนที่ความละเอียดสูงทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสบายและปลอดภัย เหนือสิ่งอื่นใดลินคอล์นทาวน์มอบความรู้สึกที่รถยนต์ยุคใหม่หลายคันไม่มี นั่นคือความเงียบสงบความมีระดับและความภาคภูมิมันช่วยปิดกั้นความวุ่นวายจากโลกภายนอก ให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทางอย่างเงียบสงบและหรูหรา ประตูปิดแบบ soft close อย่างนุ่มนวล ห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีเยี่ยม การขับขี่ลื่นไหลสง่างาม และมั่นคงสมกับเป็นรถซีดานหรูระดับเรือธง ภายนอกได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงประสบการณ์ผู้ใช้เช่นกัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง พร้อมพรมบุห้องสัมภาระและขอบโลหะหรูหรา ระบบเปิดประตูอัตโนมัติไฟต้อนรับและการเข้าถึงผ่านกุญแจดิจิทัลให้ความรู้สึกหรูตั้งแต่ก่อนขึ้นรถ มือจับประตูแบบซ่อนตัวจะยื่นออกมาเมื่อคุณเข้าใกล้ เพิ่มความทันสมัยและประณีต สำหรับผู้ที่ชอบนั่งด้านหลังมากกว่าขับเองลินคอล์นมีแพ็กเกจ Executive Rear Seat ที่เปลี่ยนห้องโดยสารด้านหลังให้กลายเป็นออฟฟิศหรือเลานอเคลื่อนที่ พร้อมถาดพับสำหรับวางแล็ปท็อปพอร์ตเชื่อมต่ออุปกรณ์หน้าจอความบันเทิงส่วนตัวและระบบนวดระบายอากาศที่เบาะหลัง เหมาะสำหรับนักธุรกิจนักการทูตหรือใครก็ตามที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายระดับสูง ลินคอล์นทาวน์ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่รถที่ต้องโชว์งอชางอ มันไม่จำเป็นต้องประกาศตัวเพราะมันพูดแทนตัวเองด้วยความสง่างาม คุณภาพการออกแบบและแนวคิดหรูหราแบบสัมผัสได้จริง ในยุคที่หลายแบรนด์วิ่งตามกระแสลินคอล์นกลับยืนหยัดในคุณค่าคลาสสิกเช่นความสบายความสง่างามและความมีศักดิ์ศรี มันเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความเรียบหรูมากกว่าความหวือหวา ชอบคุณภาพมากกว่าการโชว์และชอบความเหนือระดับมากกว่ากลยุทธ์ทางการตลาด ไม่ว่าคุณจะอยู่หลังพวงมาลัยหรือนั่งผ่อนคลายในเบาะหลังประสบการณ์ที่ได้รับคือลินคอล์นอย่างแท้จริงรถเท้ารุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือการกลับสู่ยุคทองของความหรูหราอย่างมีสไตล์ เป็นคำประกาศว่าความสบายความกว้างขวาง และความมีระดับยังเป็นสิ่งที่มีค่าในโลกยานยนต์ปัจจุบัน หากคุณคือคนที่โหยหายุคที่คำว่าหรูหราไม่ได้หมายถึงแค่โลโก้ แต่หมายถึงความเงียบสงบความประณีตและความมีรสนิยมลินคอล์นทาวน์ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังเชิญชวนคุณกลับสู่โลกใบนั้น และเมื่อคุณได้สัมผัสแล้ว คุณอาจไม่อยากกลับออกมาเลย นี่แหละคืออนาคตของความหรูหรานี่คือลินคอล์นทาวน์ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่ออัปเดตข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆอีกมากมายขอบคุณครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นสำหรับ TikTok Shorts หรือคำบรรยายเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ